สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้เป้กะมาเบิ่งกระต่ายพี่น้อง เถียงแม่นายอยู่ใกล้กันนี่แหละ สิมาเกือกระต่ายพี่น้อง ตามมาเบิ่งนำกันเลย ป้าฮู้เลยแม่นาย
ฮู้ว่าอุ้มไม่ได้ อุ้มมาไข่ อุ้มแล้วก็โฉเลย
เอากิน
เปิดมันก็กิน
กินบ่ คักอีหลีพ่อแม่พี่น้องนี่
กระต่าย เอา เอาเลย นี่ เอา เอา
ห้องมันนะ
มา เอา เอา เอานี่
เอิ้ง ลายดิพ่อแม่พี่น้องนี่ คักอีหลี ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็มาเบิ่งกระต่ายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ป้าแม่ มันมีจับบ่
เขาจับจะหามันจับแล้วก็มันฉุก
<laughs> เอาไปหมดบัดนี้เช็ด เบิ่งพี่น้องกระต่ายลายๆ นี่พี่น้องเอ้ย
เอา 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 เอา
มันคือมือจับเนาะ กินปะกินเนาะ เอากินเบิ่งเด้อ
นี่ตัวนี้แพ้นี่
อ่ะ
น่ะ ตัวนั้น
ตัวนั้น
ตัวทึกเนาะ แพ้
ง่ายเนาะ ป้อนก็มีจะอ้าวได้ นี่ นี่ ตัวนี้เป็นตาแพงกันดินี่ ตัวเอา เป็นตาแพงกันดินะ ตัวนั้นละ เออ ตัวนั้นละ ค่อยจะได้เด้ เออ พ่อตาไปเสิร์ฟไม่นานก็มีเองนะ
ไป เอาหน่ะ ไอ้ต้อน
ฮะ
ไอ้ต้อนไม่ได้กินปู ไอ้ต้อนไม่ได้กินปลา ไปไอ้ต้อน ไอ้ต้อนหัวผักกะ
โธ่ ฝนตกแล้วมันก็ปลาลงก็ได้กิน เมื่อก็จะไปเอาเพิ่มมันนี่
ได้กินตายเพื่อดิ ไปเอ็ดอยู่กับโคกปะกะช่องอันขังเขาเลยได้ ค่อยมิวเฮาโชนจะเบิ่งอัน วิ่งกินอันโก้ยค่อยเชะชอด อ่ะ ก็วิ่งกิน เบิ่งให้ได้เด้อ เจ้าผู้เฮาเบิ่งให้ได้เด้อ
เบิ่งไปแล้ว
ก็ค่อยบอกพ่อตานะ เออ เออ มันวิ่งกินหมดหมดเลยแม่เอ้ย เนี่ย ไม่ค่อนกว่า เออ บัดอันมันมืดเลย เผื่อเฮาก็บอกหวานนี่มืดเลยแม่เอ้ย เจ้าผู้เฮาได้เยอะ บอกได้มาอันนั้นตัดมาเขาก็แน่
มันต้องนี่บ่ เอามันมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
นั่นน่ะพี่
แปด เก้า 10 11 12 13
มันย่านพี่น้อย นี่เขาจะเอาเบอร์มากระทินให้มันกิน เบอร์ตำดินมันก็มักเนาะ
โอ้ย เอาความเนื้อกินเมื่อจะไว้กินหยอดนะ
เอาค่ะก็เลย
ข้าวก็กิน หำก็กิน
นี่นะ
เออ มากกระทันนั่นก็กิน
เนาะกินหมดเลย
มันมืดแล้วก็แล้วมือละคู่มือละคู่ก็เก็บไว้ว่าไง
จะเบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่เป็นตาแพงเลย ข้อยเห็นแล้วข้อยจะได้แล้วบัดนี้แต่เฮิงข้อยไม่ได้มาเบิ่ง อยู่คือลาล่าไม่ได้มาเบิ่ง มาเห็นแล้วจะได้ แต่ว่ามีคิดว่าเอออยู่ซื่อๆกันแล้วเห็นแล้วจะได้แล้วได้
<laughs> ถูกนะ นั่นนั่นนั่น นั่น
จีจี
อย่าไปเปลือน่ะ
จี
ฮัลโหลล่ะ ฮัลโหลล่ะ
เบิ่งพี่น้องกระต่ายงามงามเออเจ็บเลยนะแม่นต่างล่างเพิ่น
อีจองห้องนี่
อืม มันทำลิ้นมันก็กินเนาะคักอะไร
พอตาก็ได้อยู่จังมือไปหาหญ้ามัน
หายากกระต่ายนี่ นี่หน้าเต่านี่ครับอะไรจักนั่นเลย
มือโง่ มือโง่จะห้าวกินนั่นมันคือไม่อ่อนมือนั่นโอ้ หญ้าทมนะมันเห็นดีช่างคอยห้องก็จะไปตัดเปิดบักกี้แม่นี่ <laughs> เปลือเปลือบักเป้อัน เอาโง่เข่าโจรคนแล้วนะ พอดีได้กระชอบนึงมันไปตัด
ไอ้กินนี่ยอด คักอะไรพี่น้องเอ้ย เหรอว่าข้อยเห็นสีดอนๆบักงามๆมัน พี่น้องเห็นมาแต่เกียวฮะ
อ้าเป้ ว่างนั่นคือเนอะ
ตัวเหรอ
คือบ้านนี่ตอนนั้นน่ะเด้น่ะ
ฮัลโหล เออ
เด้น่ะอ้าวผูงลุงอยู่ <laughs>
งามนี่พี่น้องเอ้ยกระต่ายนี่ก็ได้ เสียดายมันมีไว้จับเนาะ รูปเบิ่งแน่มากหลาย อ้าว พี่น้อง รูปเบิ่งแน่นะ อยู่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  อยู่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  อะก็พี่น้องเอ้ยจะจับแล้วก็มีไว้จับ ลายมือเลยพี่น้องเอ้ยว่าจะมาเบิ่งกระต่าย จนว่ามื้อนี้ยังได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาตะเกียวข้าวแล้วก็ ย่างมาลิ้นแล้วก็มาส่องเบิ่งแล้วก็เห็นแล้วก็เฮามาเกิดนี่มา เจ้าคือเป็นตาแผงอะไร บ่ คือเป็นตาแผงเลยเจ้า ก็เอิ้นพี่บ้าแล้ววันนี้ว่ากับกระต่าย <laughs> อือสี่เงินกินค่ะก็เลย มันหมดแต่ได้สี่เงินกินแล้ว ติ้ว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  ติ้ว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  เจ้าเล่นได้จักปีเลยไม่นายกระต่ายนี่
3 ปีละ
3 ปีแหละ โอ้เบิ่งคนจะเอาคือมันอีกเอาเธอสุดท้ายแล้วกัน
กระต่ายเอามาเตย
เอามาตัวเองผู้
เออ
ว้าว
มาตาเอามาเตย เอาน้ำลำเท้าเฮ้ย
เริ่มถึงได้ ตกอะไรเนี่ย มากินมากินนี่ ไปจะทิมหลวงพ่อมากินเด้อ เบิ่งเบิ่งพี่น้องนี่คือทิม กิ้ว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 เออมาได้ กระต่ายไล่ไล่พี่น้องกระต่ายคนหนึ่งก็ได้
เปมันออกมา
นี่พี่น้อง ได้ได้พี่น้อง เอางานสุดท้ายแล้วมัน ลงมัน แต่ตกบ่ เซ็ตพี่น้องเลย โอเค
มันเตะ
ลงตื่นพี่น้อง นี่มากินบอนโฮมนี่ มานี่ มานี่ ติ้วติ้วติ้ว มาไว้ มาเด้อมาเด้อมากินเด้อนี่ อ้าว เอามันคือไม่กินมันย่านโคตรเนาะ ปลาเบิ่งพี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ย นี่กินตัวอ่อนนี่ นั่นได้กินได้นั่นได้ ตัวอ่อนนะพี่น้อง จักตัว2 4 6 8 10 12 14 14โต ยังมามีหมดได้นี่พี่น้องเอ้ย ตะกี้เพิ่นเล่งแห้งลายลายพี่น้องเต็มหมดเดินท่านี้นะ
อยู่ที่บ้านป้าแหละ
ปะไปแล้ว
ป้านอล่ะ
<laughs> ปะนอล่ะ ขากเลยพี่น้อง
แม่จะไปเถอะ
แม่ว่าก็อยู่เท่งั้นละ
จอด คือลาดจะฟ้องคือตาย จะอัดวันนี้ออกวันนี้อัดวันนี้ออกวันนี้
กินคักอะไรพี่น้องเอ้ย พี่น้องเป้ก็ เบิ่งกระต่ายแล้วก็สิมาเอาเบอร์ตองพี่น้องเอ้ย สิมาก็เอาเบอร์ตองพี่น้อง เฮามาเบิ่งกระต่ายแล้วก็เอาเบอร์ตองเลยจะไปห่อข้าวต้ม แม่บ่เอามากับเบอร์ตองเลย ป้างามคักเลย นี่พี่น้อง ว้าวใบแบบงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยๆอ้อทางพุ่นเลยบ้านนั้น
เออ
โอ้ยทื่อเนาะ เอาสามใบก็พอแล้ว พี่น้องเอ้ยเป๊กอะมาบ่ต้องให้แม่ห่อข้าวต้ม บุญ ห่อกระซากพี่น้อง โอ้เซ็ตห้าม ข้างล่างไม่ได้นะกำลังคงแท้ เอาอีกสองข้างพอเนาะ ไม่เหลือด้วย โอ้นักพอเริ่มมานี่กับพี่น้องเลย คือเอาเนี่ยเธอ แน่ แต่ว่ายากเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไร ไอ้ก้านหนึ่ง นักอะไรขอนี่กัน นักแท้นักกว่า การเป็นอะไรต่อ นี่ทุกคนเป้กับเบอร์ตองออกมาแล้วเด้อพี่น้องเลย สามก้านพี่น้อง นี่เป้กับสีแห้งพี่น้อง แห้งเบอร์ตองเลย งามๆพี่น้อง นี่พี่น้อง ขักอะไร เออแต่เออตุ้มเพื่อจะได้นี่กับพี่น้องเอ้ย คือบ่ดังที่บ่พี่น้อง ก็เลยยี่ห้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ เห็นแต่เกี่ยวข้าวแม่คือมาบ่ตอกยี่ห้อข้าวต้ม ก็บังเอิญมาเห็นกระต่าย เบิ่งกระต่ายก่อนพี่น้อง นี่เลยมาเอาใบตอง อันนี้เป้ก็สิจีบพี่น้อง เฮาก็เอาได้แล้วนี่ จีบแล้วก็สิมือเทงแล้วพี่น้องเอ้ย ตากเอามันแห้งแล้วก็ค้างไฟพี่น้อง ยังได้มาห่อได้ ไปเอาไปยี่ห้อรถมันก็มีแม่นแนว เอามือไปก็ตากแดดก่อนให้มันแห้งแล้วก็ค้างไฟพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้อง มันเดินยี่ห้อหนึ่งก็ได้ นี่พี่น้อง สำเร็จ นี่ก็ได้ นี่พี่น้อง ใบตองเฮาได้เด้อนี่ เป้ก็สิมาจบคลิปส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดเข้าเบิ่งคลิปเป้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป้แหน่เด้อ เพื่อให้เป้เฮ็ดคลิปต่อไป เป้ก็สิจบคลิปส่ำนี้เด้อ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ